ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKungliveTV นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีตั้งค่า OBS Stream แบบ 2K ให้ชัดนะครับหลังจากที่มีผู้ชมครับถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าทำไมสตรีมพี่ชัดจังเลยขอสูตรการตั้งค่าได้หรือเปล่า ค่า setting ที่ทำให้สตรีมชัดนะครับ setting ของผมนะผมสตรีมแบบ 2K นะครับเพื่อให้ได้ codec ของ VP9 นะครับ ปกติผมสตรีมแบบ 1080p นะครับมันเป็น codec ของ AVC 1 นะครับมาเลยทำให้สตรีมแบบไม่ชัดนะครับหรือว่าคลิปที่เป็น AVC 1 1080p มันไม่ชัดเท่ากับ VP9 ของ 2K นะครับไปดู setting กันได้เลยครับทุกคนนะทุกคนสามารถตั้งตามผมได้เลยนะครับให้ทุกคนไปที่ตั้งค่านะครับให้ทุกคนไปที่หัวข้อวิดีโอนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ base ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจอของเรานะบางคนเป็นจอ 20 นิ้วก็เป็น 16,900 นะปกติผมจะใช้ 16,900 นะครับของคนอื่นที่เป็นจอ Full HD นะครับให้เลือกเป็น 1920 1080 นะครับส่วน Output นะครับให้ทุกคนนะเลือกเป็น 2K นะตอนนี้ 2K มันไม่มีใน Output นะครับให้ทุกคนลบตัวเก่านะครับแล้วก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับให้ทุกคนพิมพ์เป็น 2560 x 1440 นะครับ แล้วก็ Downscale Filter นะครับให้ทุกคนเลือกเป็น Bicubic 16 นะครับ แล้วก็ frame rate เลือกเป็น 60 นะครับเพื่อความลื่นไหลของสตรีมเรานะครับแล้วก็ให้ทุกคนกดนำไปใช้ 1 ทีนะครับ กดตกลงนะครับแล้วให้ทุกคนไปที่ตั้งค่าอีกรอบหนึ่งครับ ไปที่หัวข้อ Output นะครับ มาที่หัวข้อ Streaming นะครับAudio Track นะครับผมเลือกเป็น 1 นะครับ Encoder นะผมเลือกเป็น NVIDIA NVENC New นะครับตัวนี้นะ ถ้าเลือกตัวนี้นะครับมันจะเป็นการใช้งานของการ์ดจอนะครับใช้การ์ดจอเป็นการประมวลผลนะครับถ้าเลือกเป็น x264 จะเป็นของ CPU นะครับจะใช้งานการประมวลผลของ CPU นะครับให้เราเลือกเป็น H264 New นะฮะแล้วมาตรงที่ Rescale Output นะครับให้ทุกคนกดติ๊ก1ทีนะครับตอนนี้มันยังเป็น 1080p อยู่ใช่ไหมครับให้ทุกคนกดที่ลูกศรนะครับ และให้เราเลือกเป็น 2K นะครับไอที่เราตั้งไว้นะหัวข้อ Rate Control นะครับให้ทุกคนเลือกเป็น CBR นะครับแล้ว bitrate นี่เป็น 9,000 ครับ bitrate นี่ทุกคนสามารถเพิ่มหรือลดลงก็ได้นะครับตามความไหวของเน็ตเรานะแต่ให้อยู่ที่ 9,000 กำลังพอดีเลยครับภาพสตรีมมันจะได้ไม่เป็นพิกเซลเยอะเกินไปนะครับ Keyframe นะครับเลือกเป็น 2 นะครับ Preset ผมเลือกเป็น Quality นะครับผมไม่ได้เลือกเป็น Max นะหรือว่าบางคนจะเลือกเป็น Max Quality เพิ่มความชัดขึ้นอีกก็ได้นะครับแต่ผมเลือกเป็น Quality นะครับเพื่อความลื่นไหลของสตรีมและการเล่นเกมนะครับ Profile นะครับผมเลือกเป็น High นะครับไอ้ตรงนี้ติ๊กไว้ 1 ติ๊กนะครับ GPU เป็น 0 นะครับ Max B Frame เป็น 2 นะครับแล้วให้ทุกคนกดนำไปใช้1ทีนะครับ แล้วให้ทุกคนกด rescale นะ แล้วกดนำไปใช้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วกดตกลงครับ ตอนนี้ก็เราก็ตั้งค่าเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะ 2K นะครับ แค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะสตรีมแบบ 2K ชัดๆได้แล้วนะครับผม
ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Comment Subscribe Like แชร์กันด้วยนะครับทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ